ไม่มีมานานมากจำไม่ได้ว่ากี่ปีพี่อยู่ไม่รู้ว่ามันนานมากๆแล้วอะค่ะก็เราอยู่ให้พอใจ ตอนนี้อั้มก็เริ่มว่างแล้วค่ะอย่างที่อั้มบอกไปน้องอั้มไม่สบายแต่ตอนนี้น้องอั้มไม่อยู่แล้วยังค่ะขอพักหน่อยเพราะว่าใจก็ไม่ค่อยดีแต่ก็คิดว่าเร็วๆนี้
อ๋อ
อีกสัก 2-3 เดือนก็น่าจะได้
บอกได้ไหม
ไม่ได้ฟ้องใครคือบ้านอั้มมาก่อสร้างมา2 ปีแล้ว
อ่ะ
ไม่เสร็จสักที มันนานมากจนเราต้องมี ร่างสัญญาขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
มันติดปัญหาเยอะค่ะเพราะบางทีแบบเสร็จ ข้างบ้าน หมู่บ้านเขตอะไรค่ะเราขอเขตแล้วก็อาจจะติดที่หมู่บ้านมันมี
หลายหน่วยงาน
หลายอย่างค่ะแล้วก็
หลายบุคคล
ผู้รับเหมาด้วยอะไรเงี้ยมันก็มีหลายอย่างค่ะแล้ว
พี่อั้มขอถามอีกเรื่องนะครับเรื่องสัญญาช่อง7ที่เป็นประเด็นว่าสรุปพี่อั้มมีสัญญาหรือไม่มี
ค่ะ ไม่มีมานานมากจำไม่ได้ว่ากี่ปีพี่อยู่
เป็นสัญญาใจ
กี่ปีนะพี่กี่ปี
10 กว่าปีแล้วเป็น10 กว่าปีแล้วไม่รู้ว่ามันนานมากๆแล้วอะค่ะ
พี่อั้มงงไหมอยู่ดีข่าวมันก็กลับมาเป็นข่าวอีกรอบนึง
ก็มีทุกปีอะค่ะอ้ำก็เห็นทุกปีอ้ำก็เลยไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่
เออเออ
มันเป็นสัญญาใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะที่ผ่านมาก็เราอยู่ให้เพราะใจเราอยากที่จะอยู่ที่นี่เพราะว่าเรารู้สึกดีแล้วก็ขอบคุณกับสิ่งที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ พี่อั้มรู้สึกไงหลายคนมองว่าเราก็คือมาพร้อมกับโลโก้ช่อง7เลยเพราะพูดช่อง7ปุ๊บก็ต้องเป็นหน้าเรา
ก็อาจจะเป็นยุคที่อั้มอยู่มานานที่สุดในยุคตอนนี้นะคะ ก็อาจจะ
เออ
ก็มีภาพจำของช่องเป็นพี่อั้มไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มีหลายๆคนที่เป็นภาพจำอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พี่อั้มมีโอกาสที่แบบจะไปร่วมงานกับที่อื่นไหมคะหรือว่ายัง
ตอนนี้อั้มก็เริ่มว่างแล้วค่ะ
อ่ะหรือไม่ถามว่าที่อื่นมีมาดิวเราไหมครับ
มีค่ะมีค่ะ
อะไรที่ยังไม่ตัดสินใจว่า
อย่างที่อั้มบอกไปน้องอั้มไม่สบายแต่ตอนนี้น้องอั้มไม่อยู่แล้ว
เออ
เราก็เริ่มออกจากบ้านมากขึ้นเริ่มทำอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า แต่ว่าอย่างตอนนี้ก็คือเริ่มกลับมา
รับงาน
ก็
รับงาน
ยังค่ะขอพักหน่อยเพราะว่าใจก็ไม่ค่อยดีแต่ก็คิดว่าเร็วๆนี้
อ๋อ
อีกสัก 2-3 เดือนก็น่าจะได้
อ่าแต่ก็คือ
แต่ก็เลยอาจจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงแบบเห็นพี่อั้มในหน้าจอช่องอื่นมีโอกาสเป็นไปได้ถ้ากับ
เป็นไปได้มันเป็นไปได้ทุกอย่างอะค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้คิดนะคะ
อ่า ให้เวลาประมาณสัก 3-4 เดือน
ทุกอย่างมันเป็นไปได้ไม่อยากพูดว่าเป็นไปไม่ได้แล้ววันนึงอ้ำไปอยู่ที่อื่นอะไรเงี้ยไปโผล่อยู่ที่อื่นแต่คือจริงๆแล้วก็มันเป็นไปได้ทุกอย่างแต่อ้ำก็ยังไม่ได้คิดที่จะไปไหนค่ะ
แพลตฟอร์มออนไลน์
เราก็เป็นผู้ดูอยู่อย่างเดียวอะค่ะแต่ผู้เล่นเราก็ต้องคิดนานๆเพราะบางทีมันก็ไม่ได้รับปากแล้วเราต้องทำให้เต็มที่จริงๆ
แต่เริ่มคิดถึงงานแสดงหรือยังครับ
คำตอบได้คำตอบได้พี่อั้มบอกอีกรูปนึงครับที่ถ่ายรูปคู่กับทนายแก้ว
ก็นิดนึง อ๋อค่ะ
พอจะบอกได้ไหม
ไม่ได้ฟ้องใครคือบ้านอั้มอ่ะไม่ได้ฟ้องใครค่ะกับทนายแก้วก็ต้องขอบคุณทนายแก้วตรงนี้ด้วยนะที่มาช่วยอั้มดูเรื่องสัญญาเพราะว่าบ้านอั้มมาก่อสร้างมา2
ไม่เข้าใจ
ปีแล้ว
อ่ะ
ไม่เสร็จสักที
ข้างหลังแล้วนะครับ
ข้างๆและข้างหลังก็เสร็จไปห้องเดียวแต่เหลือ3 ห้องมันก็เกือบ2 ปีแล้วมันก็มีปัญหาของเขตด้วยแล้วก็ขอเขตให้ถูกต้องหมู่บ้านข้างบ้านมันมีหลายอย่างมากจนเรามันนานมากจนเราก็มี ร่างสัญญาขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกับผู้รับเหมาว่าเราต้องขอร่างสัญญานะเพราะเราต้องทำอีกหลังบ้านอีก4
อืม
ห้องอีกที่เราต้องทุบและลงเสาเข็มใหม่ซึ่งเราก็กลัวว่าจะอีก2
อ่า
ปีเราก็ทำสัญญาให้รัดกุมว่าจะเสร็จภายใน30 ธันวาคมนี้ทุกคนเป็นพยานให้อั้มด้วยนะคะว่าอั้มต้องมีสัญญาอั้มเสร็จ30 ธันวาคมนี้ค่ะ
แสดงว่าแล้วก่อนหน้านี้มันติดอะไรครับทำไมมันถึงยังไม่
มันติดปัญหาเยอะค่ะเพราะบางทีแบบเสร็จ ข้างบ้าน หมู่บ้านเขตอะไรค่ะเราขอเขตแล้วก็อาจจะติดที่หมู่บ้าน
อ่ะ
มันมี
หลายหน่วยงาน
หลายอย่างค่ะแล้วก็
หลายบุคคล
ผู้รับเหมาด้วยอะไรเงี้ยมันก็มีหลายอย่างค่ะเราก็เลย
อ่ะ แล้วพอคุยกับผู้รับเหมาแล้วเขาโอเคในตัวสัญญาไหม
จริงๆกับผู้รับเหมารู้จักกันแต่เขาอาจจะมีการล่าช้าบ้างแต่เราก็เลยอยากให้สบายใจว่าเราก็ต้องมีสัญญาที่รัดกุมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่อั้มรู้สึกไงครับหลายคนบอกทำบ้านก็คือเท่ากับบานทำบ้านเท่ากับบาน
ตอนนี้บานมากค่ะบาน
อืม
ไปเยอะไหมคะ ก็เยอะนะคะ
ที่ว่าตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ครับถ้ามันกำหนดการ30 ธันวา
คือบ้านเนี่ย ห้องที่อ้ำอยู่คือห้องเดียวนอกนั้นไม่ใช่ห้องที่อ้ำอยู่เลยก็เป็นห้องน้องหมาบ้างห้องที่บ้านข้างหลังบ้านบ้างอย่างเงี้ย
อ่ะ มันก็คือข้างๆกับที่ทุบใหม่ข้างหลัง
คือทำใหม่แล้วและต้องทุบใหม่ทั้งหมดเลย ยกเว้นในตัวบ้านนะคะ ก็จะรู้ว่าจะเสร็จ ก็30 ธันวาคมนี้ในสัญญาว่าต้องเสร็จนะคะ ก็ลุ้นกับอั้มด้วยนะถ้าไม่เสร็จอั้มขอมาพูดที่นี่ด้วยนะ โอเคขอบคุณนะไปแล้วนะ
โอเค
โอเคค่ะอินเสิร์ต
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ